ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมอุลตร้าแมนนะฮะสำหรับใครที่ ยังโหลดไม่เป็นคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะทิ้งลิงก์ คลิปนะที่ผมสอนโหลดนะฮะสอนโหลดไปเมื่อเช้าเอง นะฮะผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะเพราะผมเพิ่ง เล่นเมื่อเช้านะฮะคือ แบบ คือผมเพิ่งโหลดได้เมื่อเช้าวันเดือนปีไม่เคยโหลดได้ คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ เล่นไม่ค่อยเป็น เล่นตัวไหนดีวะ อุลตร้าแมนที่เราไม่ค่อยได้เล่นจะมีตัวไหนบ้าง คือ ส่วน มาก สัตว์ประหลาดเขาไม่บันทึกไว้ให้ มาเอาเหมือนกันเลย แข่งที่สนามตะกร้อ โอ้โหมาถึงก็เปิดก่อนแต่ผมรู้สึกว่าฝ่ายตรงนี้นะเราเอาตัวใหม่ จบกันไปแล้วนะ คือคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ คือผมไม่ยาวมากนะ ถ้าผมอัดยาวนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหัวร้อนเอานะ เพราะผมเล่นกาก เพราะเพิ่งเล่นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย